สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เรากำลังจะนวด ต้นคอนะครับซึ่งมีปัญหาในเรื่องของ คอตกหมอนนะครับคอตกหมอนด้วยครีมนวดดร.ออยนะครับตรงนี้นะฮะ ด้วยครีมนวดดร.ออยนะครับ ตัวนี้นะฮะครีมจะเป็นเนื้อบางนะฮะเนื้อบางเบามากนะครับแล้วก็ นะฮะจะสีขาวนะครับสีขาว ขาวนะครับ ปกติแล้วที่เราเคยเจอทั่วๆไปเนี่ยนะฮะมันจะ เวลาเรานวดอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเรานวดเนี่ยมันจะพอสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นขี้ไคลนะฮะส่วนใหญ่นะครับที่เราเคยเจอนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยคือนวดต้นคอนะครับ ต้นคอคนที่เป็นคอตกหมอนนะครับคอตกหมอนหรือว่ามีการเคล็ด คอตึงๆนะฮะบางทีทำงานหนักๆนะฮะก้มทำงานโดยเฉพาะหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะก็ ใช้ได้เลยนะครับหรือใช้โทรศัพท์มือถือก้มดูนะฮะ ก้มดูโทรศัพท์นานๆก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดคอ เก็บฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ซึมหมดเลยนะฮะซึมหมดเลย ดูมือนะฮะมือมัน อีกสักพักหนึ่งนะครับ จะไม่มีผิวที่หนังกำพร้าหลุดนะเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเจอเหมือนกับหนังกำพร้าหลุด เหมือนกับขี้ไคลหลุดแต่ตรงนี้ไม่มีนะฮะไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้จะซึมหมดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ซึมหมดเลยแล้วเราก็นวดนะฮะนวด ในจุดที่เป็นนะฮะนวดไล่ลงมานะครับ นวดไล่ลงมา เพื่อเส้นที่มันตึงๆนี่นะครับจะได้คลายนะครับเส้นที่ตึงๆจะได้คลายตัวนี้คือในกรณีที่เรา มีปัญหาเรื่องของคอตกหมอนก็ดีหรือว่าในส่วนของ การปวดเมื่อยตามบ่าตามไหล่นะครับตามบ่าตามไหล่ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับอ่ะถูถูถูให้ดูนะฮะ ถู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 แล้วมาดูมือ เห็นไหมฮะทั้งดูมือทั้งดูมือทั้งดูต้นคอไม่มีนะฮะไม่มีขี้ไคลปกติเราจะเห็นเป็นขี้ไคลก้อนๆก้อนๆนะครับตัวนี้ไม่มี บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่ เป็นครีมที่เป็นนาโนนะฮะซึมได้เร็วมากๆผลิตจากตัวขมิ้นชันเนี่ยนะฮะซึ่งละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่าและที่สำคัญคือเราไม่ได้เอาตัวขมิ้นมาทั้งหัวไม่ได้บดมาเป็นผงนะครับแต่ตัวนี้คือเรา สกัดเอาเฉพาะสารสำคัญใน ตัวขมิ้นเนี่ยก็คือสารเคอร์คูมินหรือสารเคอร์คูมินอยด์นะฮะสกัดเอาเฉพาะสารมา และตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมเยอะมากนะครับมีส่วนผสม มีพริกนะฮะมีพริกมี ไพลมีมังคุดนะฮะมี ขมิ้น มีเถาเอ็นอ่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นว่านหางจระเข้นะฮะพวกนี้ก็คือสกัดเอาสารเอาเจลเอาสิ่งที่เป็นสารสำคัญสำคัญนะครับ เข้ามาทำเห็นไหมฮะนวดตั้งนานนะฮะคอไม่มีขี้ไคลเลยนะครับคอไม่มีขี้ไคลดูนะฮะ ไม่มีขี้ไคลเลยนะครับไม่มีขี้ไคล นวดแล้วผ่อนคลายนะครับ ไม่รู้ผู้ถูกนวดเขาจะกล้าโชว์หน้าไหมไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือ ผู้ถูกนวดก็จะ บอกแต่เสียงก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงครับความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ผ่อนคลายค่ะ รู้สึกดีมากนะคะ
ร้อนไหมครับ
เย็นเย็นก่อนค่ะ เย็นก่อนแล้วจะร้อนนานหอมผ่อนคลายค่ะ ชอบประทับใจ
นี่จากผู้ถูกนวดเองนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการปวดคอปวดขาปวดหลังปวดเข่านะฮะแล้วก็ทุกอาการปวดนะครับนี่นะฮะคือครีมนวด Dr-OiL นะครับสมุนไพรไทยแท้ๆนะครับได้งานวิจัยแชมป์โลกเหรียญทองนะครับ จากยุโรปเลยนะครับ Dr-OiL ฝากไว้ด้วยนะครับ